เลขผม เลขผมเด่นศูนย์เด่นเก้าเป็นตัวหลัก ถ้าเป็นเขางวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบ
งวดนี้คิดว่าเป็นจั่งใดเป็นมีแววบ่
เลขดังของเขาก็ออกประจำล่ะครับ
แม่นบ่
แม่นออกประจำ
ห้าแปดนี่มีสิทธิ์บ่งวดนี้
ก็บ่รู้ แต่ว่าเลขดังออกมาแต่ละตัวนี่ คันเว้าเรื่องคนขายลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ถ้าเลขดังออก คือคนขายลอตเตอรี่นี่คือเบิดสิทธิ์ถ้าเหลือนะ แต่ที่แน่ๆนี่เริ่มตั้งแต่
อ๋อ
<coughs> เริ่มตั้งแต่อันนั้นประยุทธ์มาเป็นนายกนี่ออกแต่เลขดัง
อ๋อ ออกแต่เลขดังอะเนาะ
แม่นออกแต่เลขดัง
อ๋อออกแต่เลขดัง
แม่นครับ ออกแต่เลขดัง แต่ว่าถามว่าสิออกดังแรงๆดังแบบปังเลยก็ก็บ่ออก
บ่บ่ส่วนมากมันจะดังแรงๆมันก็หลุดเนาะ
มันสิหลุด มันสิออกตัวรอง
อ๋อออกตัวรองระวังจะบอกง่ายๆก็เราตอนนี้มันมันดังแรงอยู่นะเดี๋ยวนี้เนาะดังแรงอยู่งวด
แม่นครับแม่น ดังแรงก็คือห้าแปด เดี๋ยวนี้ก็คือ มามื้อนี้ก็คือสองสาม
ห้าแปดกับสองสาม
แม่นห้าแปดนี่คือเบิดไปแล้ว คือสามมื้อแรกนี่เบิดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
ครับ แต่ว่านี่ดัง ดัง ดังเมื่อวานนี่ดังมาแรงก็คือสองสาม
สองสาม
คือมื้อนี้เขามาเหมาหมดแล้ว
อ๋อมื้อนี้มา
เลขอีหยังสองสามสอง
เลขเจ้าที่เขาให้หนึ่งแปดงวดก่อนนี่ครับ
เออใช่วันไหนสองสามก็หนึ่งก็ห้าก็ไอ้นี่อยู่ในว่ากระดาษที่จุด
อืม แม่นครับ
ไหนเอามาดูดูได้เขียนไว้ไหม
อืม
ไหน
อืมให้นี่คนคอหวย
อ๋อ
มันให้สองหกก็สองสองหกก็สองแปด
สองหกสองเก้าสองแปดสองสาม
แม่นครับ ศูนย์กับเก้า ถ้าถาม ถ้าแม่นเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบ
เป็นเลขสูตรป่ะครับ
เป็นเลขสูตร
โอ้เป็นเลขสูตรเนาะ
เป็นเลขสูตรนี่คือคำนวณเอง คือเฮ็ดเอง คืออันนี้เอง
แต่
แต่ว่าเลขตัวจับมันเข้ามาก็คือสามสี่
อืม
เลขตัวจับมันนี่สามสี่ ศูนย์เก้า แล้วก็จับไขว้เอา
อืม
สามสี่ศูนย์เก้าจับคู่กันเอา
แม่นครับจับไขว้กันเอา
สามสี่สามสี่ศูนย์เก้าเลขสูตรจะจะมั่นใจว่าศูนย์ก็เก่ามา
ได้ ได้สามได้สี่ได้ศูนย์ได้เก้า
โอ้ยสามสี่ศูนย์เก้า
ลองเบิ่งเด้อ
เอาลองลองนะครับท่านผู้ชมนะครับใครชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะครับบ่มีผู้ใดหูเนาะ
เออ แนวทางแนวทาง
โอ้นี่คนนี้ถูกทะเบียนรถงวดที่แล้วก็ถูกทะเบียนรถอันนี้ทะเบียนใหม่มันไหมนี่
อันนี้ทะเบียนขาวป้ายขาว
ป้ายขาวตัวไหนบอกได้ไหม
เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์โอ้ยคุณน้าก็บอกว่างวดนี้มีศูนย์ไม่ได้เก้าหนึ่งศูนย์บ่
อืม ได้มาแล้ว
<laughs> นี่เด้คนนี้เด้คนนี้ได้ตัวใดคนนี้
หกห้าค่ะ
หกห้าเป็นหยังคือมักหกห้าถามแหน่เดี๋ยว
<chuckles> หกห้า มันเป็นเลข เลขบ้านค่ะ
อ๋อบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
แม่นค่ะ
มีคนเอาโชคมาให้ มาย่ำใดออกทุกเทื่อ
มีคนเอาโชคมาให้ <chuckles>
เออ
อันนี้ไงเนี่ย สองเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย
จังหวะนี่ล่ะมันมีเก้าศูนย์ศูนย์แต่ว่ามันอันนั้นมันเก่า
นี่ไง เฮ้ย นี่ไง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้ยนี่เด้
เป๊ะเลย
เออ มันเสียงอยู่
<laughs>
เอ้า ฉันหาใบนี่เลยทำไมเอาตัว
หนึ่งร้อยเลย
แม่นนี่ล่ะหนูหาตัวนี้ล่ะ
ทะเบียนรถมันเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
ตัวนี้เลย
เอาเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เอามาโชว์โชว์เลยดูรางวัลที่หนึ่งอ่าขอบคุณครับ นี่
เห็นไหม เปิดไปเปิดมาก็เจอ
แผงนี้ถูกสิบสองล้านมาแล้วเด้
แพงอยู่ถูกสิบสองล้าน
เนี่ยแผงนี้
รอบนี้ผมเอายี่สิบสี่ล้านเนาะสิบสอง
เออมันมีแค่ใบเดียวเอง
เอาสิบ
ครับใบเดียว
เออมันมีใบเดียวเอง
สิบสองล้าน
สองห้า สองสาม สามสามห้า
หนูจ่ายไปแล้วเนาะใบนั้นแม่น
จ้า
เห็น
บ่
ใบไหนจ้า
สี่ตัวเลยอะ
อ
เออไง
สวยด้วย สองเก้าเก้า
ื ม
เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์
ไป
เป็นเลขสูตรเป็นเลขสูตร
มีสามมีเก้ามีสี่มีศูนย์
เอา
ชอบตาม
ขอบคุณ อืม
ไม่ชอบอย่าซื้อ
บ่บ่มักจะซื้อนะครับผม
บ่มักอย่าซื้อ
บ่มักจะซื้อบ่ว่ากันนะครับ